ที่ตั้งกว้าง ไม่นอนอ่ะมานอนซอกนี้ ตีสี่ครึ่งลุกมาปลุกบอกว่าให้ไปอยู่หน้าบ้านนะ ไม่เอาวิ่งไปได้ครึ่งทางไปซุกอยู่มุมรั้วไม่เอาแล้วไม่ออก จับให้ออกมีขู่ด้วยนะคะ คือหน้าบ้านเนี่ยมีอึเอาไว้รังเกียจอึตัวเองไปแล้วเดี๋ยวเหม็นไม่เอาเข้ากลับเข้ามานอนที่เดิม แล้วเมื่อวานอึไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วปรากฏว่าพออึเหม็นเหม็นอึตัวเองนู่นออกไปนอนด้านข้างบ้าน ข้าวกับน้ำ ข้าวนี่เทตอนตีสี่ครึ่งไม่กิน นอนอย่างเดียว เสียงปั๊มดัง แม่จะทำอะไรก็ช่าง ที่นอนดีๆมีไม่นอนเนี่ยดูสิ ข้างนอกกว้างๆก็ไม่เอานะต้องมานอนตรงนี้ แต่ไม่เข้าใจหลบฝนเลยจริงๆน้องก็วิ่งไป พี่ก็นอนไป น้องวิ่งอยู่ข้างนอกนะคะ หลบฝนไม่ลุกไปไหนอะ มีความสุขกับการนอนมากเลย เดี๋ยวแม่ทำอะไรให้น้องเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะให้หลบฝนไปอยู่ข้างนอกแล้วนะเพราะว่าต้องหยอดตาแล้วก็ทำแผลนะ อยู่ในนี้ไม่ไม่ได้เลย ทำอะไรให้ยากมาก น้องวิ่งเล่น มาหนีลูกหนีน้อง
มามันเหนื่อยแล้วอะ
ทำมาหนีน้องลูก
วิ่งจนเหนื่อยแล้วอะ
<laughs> เอาเอาด้านข้างก็เอาเอา เอาเอา มาลูกหนีน้องสิลูกแล้วเดี๋ยวแม่อุ้มขึ้น
มามันเหนื่อยแล้วอะ
<laughs> เปียกเลยข้างๆเปียกเลย เอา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  <laughs> ยูริ เจ็ดเดือนตัวแสบค่ะตัวแสบ ตัวแสบ เหนื่อยละนี่วิ่งไล่ปั้มคนจนเหนื่อย แต่งตัว เข้าบ้านได้ยัง เข้าบ้านไหม
ไม่นอนไม่ถูกใจ จะจะทำท่านอนแล้วไม่ถูกใจ
มารุน้องเล็ก ยูริตัวแสบ <laughs> นอน นอนไข่แดงเลย เหนื่อย วิ่งไล่คนนู้นนี้เหนื่อย นอนไข่แดง เข้าบ้านลูกไป หมูหวานกับลาเต้ ต้องปล่อยแยก ไม่งั้นเดี๋ยวมีแงบกัน หวาน หวานเอ้ย หวานคะ หวานหวาน หวานหวานคะ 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 อืม ทืบเท้า มีทืบเท้า ทืบเท้า ทืบเท้า ลาเต้ เต้เต้ เต้เต้แม่ เต้เต้แม่ เต้เต้ เต้เต้ ไปอ้วนวิ่งไปลูกอ้วน อ้วนวิ่งเล่นลูกอ้วน อ้วนวิ่งเล่นครับ วิ่งเล่นครับอ้วน แม่ไปล้างกรงให้อ้วนก่อน แม่ไปล้างกรงก่อนครับ ในขณะที่น้องวิ่งเล่น พี่ก็นอนไป พอดีช่วงนี้มันมีแดด ตากแดดฆ่าเชื้อค่ะ <laughs> สบายใจแล้ว โดนแดดนิดหน่อย ที่ร่มก็มีค่ะ แต่ไม่ไป คือฉันจะนอนตรงนี้ ฆ่าเชื้อนิดหน่อย บ้านจะมีทั้งหมดสามโซน อันนี้คือโซนหน้า อันนี้คือโซนกลาง นี่คือโซนกลาง ก็จะมีประตูล็อกไว้ แล้วก็อันนี้คือโซนหลัง โซนหลังที่หลบฝนชอบมาก คือจะต้องเข้ามานอนเพราะว่ามันเย็น จะต้องนอนที่แคบๆที่กว้างๆไม่นอน อันนี้คือโซนหลังค่ะ เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ ข้างนอกมันเหน็บหนาว ถ้าเธอนั้นเอ็นดู เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน ฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจท้อและทรมาน เปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง